สวัสดีค่ะผู้รักบอนสีทุกท่าน วันนี้ป้าสุจะพามาดูรังบอนสีโบราณนะคะ ก็จะมีบอนเยอะแยะมากมาย อันนี้เป็นชายชนนะคะ
ชายชนค่ะ ป้ายแน่นอนค่ะป้ายแล้วด้วยค่ะ
ซึ่งต้นหนึ่งสองพันสาม ต้นใหญ่มากแล้วกัดสีแล้วนะคะ
ต้นใหญ่นะคะ
วันนี้ที่เจ้าของเขาเป็นนักวิทยาศาสตร์การแพทย์อยู่โรงพยาบาลนะคะ
ไม่รวมค่าส่ง
ไม่รวมค่าส่งค่ะ ส่งเองค่ะ
ป้าสุมาถ่ายทำที่บ้านเขา
จ่ายเองค่ะ
โอ้สวยตัวนี้
เนี่ยค่ะ ลองเลือกเอานะคะ ว่าจะชอบต้นไหนบ้าง สองพันสาม ค่าส่งต่างหากนะคะ วันนี้มีคนมาฉีดวัคซีนเยอะ ทำให้มีทั้งเสียงเป่านกหวีดเสียงอะไรเยอะไปหมด ป้าสุก็เลยต้องใช้เสียงตัวเองเข้ามา แทนที่จะใช้เสียงของ เอ่อ แม่ค้าอย่างเดียวนะคะ ต้องใช้เสียงป้าสุเข้ามาพากย์ด้วย เพราะไม่งั้นจะเสียงนกหวีดเสียงคนไข้ เยอะเพราะว่าเขามาฉีดวัคซีนกันค่ะวันนี้ นี่คือต้นแม่ของ เอ่อ ชายชนที่ กี่เนี่ยค่ะ ต้นอันนั้นจะเป็นต้นลูกส่วนนี้ต้นแม่แดงขนาดนี้ค่ะ คือตอนแรกๆก็จะ ตอนที่เขาเล็กๆก็จะไม่แดงเท่าไหร่หรอกนะคะ พอยิ่งโตก็จะยิ่งแดงขึ้นเรื่อยๆ กัดสีเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นคนที่ซื้อปลาสุไปที่บอกว่าเอาไปลุ้นนะคะ ที่ยังเขียวๆอยู่ เลี้ยงให้โตแบบนี้เขาก็จะแดงแบบนี้ได้ค่ะ เพราะว่าปลาสุซื้อมาจากสวนเดียวกันกับเขาเนี่ยค่ะ พอซื้อมาด้วยกันนะคะ เลี้ยงให้โตแบบนี้ก็จะสวยแบบนี้ค่ะ ครึ่งๆฮับๆเลยนะคะเนี่ย สวยมากค่ะ อันนี้เลี้ยงในเขตโรงพยาบาลนะ ป้าสุเลย
โอ
ต้นเดียวกัน
ต้อง
้
ระมัดระวังเรื่องการใช้เสียง
แม่นี้แหละผ่าพร้อมกันนี่แหละ
อะไร
เออ
เออเฮ้ย
มีเขียวมีแต้มมีสิริพรมีครบเลย
<laughs> เฮ้ยแล้วใบสิริพรก็แดง
เออเนี่ย
เออก้านก็แดงอ่ะ
เออ ครบเลยเนี่ยเนี่ยต้นเนี้ยเนี่ยเนี่ยผ่ามาเนี่ยพร้อมกันเลยเนี่ยชุดนั้นแหละ
เออ เหรอ
เออ
แล้วมันแดงมาจากเกิดไหม
เออ เกิดมาเขียวอย่างเดียวเลย ไม่แดงเลยเออแล้วปูมันลุ้นเอาเนี่ย
เหรอ เขียวอย่างเดียว
เออเขียวมาแล้วก็ลุ้นเนี่ยแล้วปูก็ตัดใบทิ้งพอมันแทงยอดใหม่ปูก็ตัดใบทิ้งเนี่ยแล้วมาครบเลยทีนี้มาทุกอย่างเลย
สวยสวย
เออ เนี่ยต้นนี้นำเสนอมากเลยมาเลย อันนี้รุ่นก่อนรุ่นก่อนชุดนั้น
คือคือถ้าเราขายก็จะบอกว่าโอ้มันเป็นลูกลูกของรุ่นนี้นะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่เนี่ยเนี่ยเนี่ยลูกของต้นนู้นแต่เนี่ยมันต้นรุ่นก่อนลุ้นไงตอนแรกปล่อยให้มันมันเขียวไง
เออ
ก็
เขียวอ่ะอันเนี้ยเหรอ
ก็มันลุ้นจนพี่ดูใบดิเห็นไหมเนี่ยมันก็ค่อยแดงค่อยแดงค่อยแดง
นี่คือเบบีทั้งหมดนะคะ มี ชายชน มี เอ่อ หลายอย่างเลยค่ะ อยู่ในนี้ค่ะ สุรเสน เยอะแยะไปหมดค่ะ ชายชนดูว่าจะไม่ป้ายใช่ไหมคะ แต่พอโตแล้วก็จะป้ายแบบที่คุณปู่เขานำเสนอนั่นนะคะ เลี้ยง อันนี้เบบีก็ไม่แพงเท่าไหร่นะคะ ลองโทรมาหาเขานะคะ ลองคุยกัน เขาจะมีเยอะหน่อยค่ะทั้งชายชนสุรเสน
ตรงนี้ตรงนี้ไหมจ๊ะ อันนี้จองถนนค่ะจองถนนค่ะ นี่มีจองถนนตรงนี้อีกเริ่มไปเดี๋ยว
หนุมานจองถนน
นี่
เอ่อ เนี่ยค่ะ อันนี้จองถนนจะเยอะหน่อย
นี่นี่
เยอะเลยค่ะ พวกหนุมาน
ป้ายแล้ว
เอ่อ ขัดสมาธิ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เยอะ ส่วนอันนี้จะเป็นทศกัณฐ์ค่ะ ทศกัณฐ์ก็จะมีหลายระดับ หลายราคา หลาย เอ่อ ต้นนะคะ ตั้งแต่ราคา พันสอง ถึง พันแปด อะไรเงี้ยค่ะ เขาก็จะมีหลายราคาให้เลือกนะคะ เททศกัณฐ์ นี่ค่ะคือต้นแม่ทศกัณฐ์ดูใบใหญ่มาก ซื้อสวนนี้ไม่ต้องกังวลว่าเขาจะเอาเป็นนกกระทาไปให้หรืออะไรนะคะ เขาก็ซื่อสัตย์ค่ะ ป้าสุรู้จักเขาดีเนาะ ทำงานที่โรงพยาบาลด้วยกัน
ขายใช่ไหม
นี่ค่ะใบใหญ่มาก
ไม่ขายเนาะ
อันนี้คือม้าเฉียวค่ะ เขาบอกว่าคือม้าเฉียวเขาก็ขายนะ ขายต้นหนึ่ง เลือกได้เลยค่ะ มีสองต้นใหญ่เนี่ยค่ะ โทรมาถามเขาได้นะคะ ต้นนี้ต้นหนึ่ง แล้วต้นใหญ่ต้นหนึ่ง ส่วนข้างๆคือทศกัณฐ์ที่เป็นแยกหน่อนะคะ เขาเริ่มกัดสีละ อันนี้สุดสวยเลยค่ะ ต้นนี้คืออัปสรสวรรค์นะคะ มีทั้งต้นเล็กต้นใหญ่ เป็นต้นแม่ของชายชน ที่ชายชนแผงมาจากอัปสรสวรรค์เนี่ยนะคะ จะเป็นสีเขียวป้ายแดงใช่ไหมคะ ส่วนอัปสรสวรรค์เนี่ยเขาเขียวอ่อนๆ ป้ายแดงเขาจะสวยสะพรั่งแบบนี้ค่ะ ร้านนี้เขาก็มีขายนะคะ อัปสรสวรรค์ นี่ค่ะ สวยสะพรั่งแบบนี้เลย ลองติดต่อเขาได้นะคะ อัปสรสวรรค์ต้นนี้ค่ะ ต้นนี้เลยค่ะ ที่เขาจะขาย เป็นต้นนี้ที่แดงสะพรั่ง ราคาหลักพันเท่านั้นค่ะ ไม่ใช่หลักหมื่น ลองติดต่อ ลองโทรติดต่อกันนะคะ สวยมากค่ะ อัปสรสวรรค์ ส่วนต้นนี้ก็จะเป็นมัคควานรังสรรค์หรืออะไรดีคะต้นนี้ แต่ก้านแดงใช่ไหมคะ ลองติดต่อทางร้านเขาดูนะคะว่าเขามีกี่ต้น เพราะว่าป้าสุเห็นนะต้นเล็กๆอ่ะ เขาจะขายห้าร้อยบาทนะคะ รู้สึกจะกัดสีหมดแล้วอ่ะ ทุกต้นนะคะเนี่ย เขาจะขายห้าร้อยบาทดู ลองคุยกับเขานะคะ อันนี้คือ เอ่อ หนุมานจองถนนค่ะ เขาก็ขายต้นละห้าร้อยนะคะ เป็นเบบีที่เริ่มกัดสีแล้วค่ะ พวกนี้ทศกัณฐ์หมดค่ะ ทศกัณฐ์สุรเสน เอ่อ ดาวเพียงดินค่ะ ดาวเพียงดินเยอะมากค่ะ ส่วนนี้
นี่อย่างเงี้ยขายเท่าไหร่
เราจะขายไม่แพงเท่าไหร่นะคะ ผ่าหัวเขาขยันผ่าหัวค่ะเต็มไปหมดเลยค่ะ ทศกัณฐ์มีทั้งเล็กทั้งใหญ่ไซส์เล็กไซส์ใหญ่นะคะ นี่คือต้นที่ป้าสุก็สงสัยอยู่เหมือนกันว่าจะเป็นหนุมานอมพระพาหรือหนุมานขัดสมาธิใครทราบช่วยบอกทีนะคะเนี่ยนี่ก็เป็นต้นลูกของเขาที่แยกจากกอนั้นมา ก็มีขายนะคะต้นละห้าร้อย ส่วนต้นนี้คือธาตุบางแก้วนะคะ สวยมากเลยค่ะมีต้นเล็กข้างๆนะคะที่ยังไม่กัดสีเต็มที่ส่วนต้นนี้กัดสีเต็มที่แล้วค่ะสวยสะพรั่งเลยใช่ไหมคะ ต้นลูกเขาอยู่ข้างๆนะคะสนใจก็โทรติดต่อ คุยกับเขานะคะว่าสนใจต้นไหน
อืม
นี่ค่ะ
เพราะของปูด่าง
ยอดมงกุฎค่ะ
ขาวด้วยด่างชุดเหลืองด้วยเห็นน่ะ
ด่างด้วยนะคะ สวยมากเลย สะพรั่งเลยส่วนตรงนี้ก็คือศิลาหุ้มทองมีทั้ง
มีชมพูทวีป
อันนี้คือยอดมงกุฎ
ใช่ยอดมงกุฎด่าง
อ่ะ ถ่ายรูปไปหน่อยค่ะ ยอดมงกุฎด่าง อันนี้คือ
ศิลาหุ้มทอง
ศิลาหุ้มทองสองหน้า หน้าหวานอันนี้คือ
ชมพูทวีป
ชมพูทวีป
นี่ทรัพย์เจริญ นี่บัวสวรรค์
ทรัพย์เจริญ โอ้ยบัวสวรรค์
อืม นี่นารีบุรพา
นารีบุรพา
มหาเศรษฐีซื้อพร้อมพี่อ่ะ
อืม
เดี๋ยวหันให้
ต้นนี้คือมหาเศรษฐีนะคะด่างสวยมากเลย สะพรั่งเลยค่ะ มหาเศรษฐี แล้วนี่ก็คือบอนกาบนะคะ บอนกาบออกสีแดงๆแล้วค่ะกัดเริ่มกัดสี แล้วก็จะมีนี่ค่ะเมืองใหม่ใบกลมค่ะขายต้นเล็กนะคะเดี๋ยวจะดูต้นใหญ่กันเนาะว่าสวยขนาดไหน เป็นบอนใบกลมนะคะ กระดูกแดงเชียว นี่ค่ะคือต้นใหญ่ที่กัดสีแล้ว เขาขายทั้งต้นค่ะมีหัวยังไม่เคยผ่าเลยค่ะ สนใจโทรติดต่อเขาได้นะคะลองคุยกับเขาดู เดี๋ยวตามเบอร์ที่ป้าสุให้นะคะ เมืองใหม่ใบกลมค่ะสวยสะพรั่งจริงๆเลยค่ะ ส่วนต้นนี้พอจะรู้ออกใช่ไหมคะนี่คือดาวเพียงดินค่ะ ดาวเพียงดินมีต้นเล็กๆมากมายเลยค่ะที่สวนนี้ แล้วก็มีไก่ทองประเสริฐมีขุนศรีคชคง ที่เยอะๆเลยค่ะดาวเพียงบินเวลากัดสีเต็มที่แล้วสวยใช่ไหมคะ ดูสะพรั่งเลยต้นใหญ่ ต้นแม่ของเขา นี่ค่ะดาวเพียงดินต้นขนาดกลางที่เขาก็ขายนะคะต้นขนาดนี้ ก็สวยนะคะ ดาวเพียงดินเขามีทั้งขนาดเบบี ขนาดไซส์ขนาดนี้มีหมด นี่ค่ะมัฆวาน อันนี้คือ อันนี้คือปราสาททองนะคะเวลากัดสีแล้วสะพรั่งเลยเห็นไหมคะกระดูกเขียวชัดเจน ปราสาททองมีสามกระถางนะคะที่เขาขาย ป้าสุจำราคาไม่ได้เวลาที่เขาบอกมาเพราะว่าเนี่ยปราสาททอง ถ้ากัดสีทั้งต้นจะสวยขนาดไหนลองดูนะคะนี่คือปราสาททอง ป้าสุปล่อยเสียงธรรมชาติไม่ได้เลยอ่ะเพราะว่า เสียงของ นกหวีดเสียงของเจ้าหน้าที่เขากันคนไข้ให้มาฉีดวัคซีนนะคะ จะเข้ามาดังๆอันนี้คือหนุมานจองถนนค่ะ หนุมานจองถนนก็แดงสะพรั่งเลย มีลูกเยอะๆเลยค่ะ นี่ค่ะที่เยอะที่สุดที่เบบีของเขาเยอะที่สุดก็จะมีมัคควาน มีหนุมานจองถนน
คุลิมานนะคะนี่นะคะ
ดาวเพียงดิน
ยังไม่เคยผ่าหัวเลยค่ะ
ราคา
หัวใหญ่ค่ะ
ราคาเท่าไหร่คะ
ห้าพันห้าค่ะ
หัวใหญ่มากนะคะ ลองดูนะคะ
ค่ะ
เข้ามาซูม ห้าพันห้า
นี่คือที่เขาผ่าหัวสำรองไว้นะคะ เยอะเลยค่ะ ส่วนนี้คือจอมทัพค่ะใบใหญ่สะพรั่งเลย มีสามกระถางใหญ่ๆเขาขายนะคะทั้งไซส์แม่ทั้งไซส์ลูก เบบี ลองดูนะคะว่า ร้านนี้เขาขายเยอะเลยค่ะจอมทัพขนาดใหญ่
ตัวนี้สวย
เออ
เขาเลี้ยงมาตั้งแต่เล็กๆนี่ค่ะเขาเลี้ยงกลางแจ้งไม่ได้อยู่ในตู้อบนะคะเนี่ยจอมทัพ
ตอนนี้เลี้ยงตั้งแต่เล็กเลยนะเนี่ย เลี้ยงตั้งแต่เด็กเลยนะเนี่ย
อืม
เป็นไซส์ใหญ่ค่ะ สวยสะพรั่งเลยไม่จำเป็นต้องเข้าตู้อบเนาะ อันนี้เขาเลี้ยงในกลางแจ้งเลยค่ะ ส่วนกระถางนี้เขาจับรวมค่ะ เป็นหนุมานขัดสมาธินะคะจากต้นแม่ต้นนั้น
มันยังไม่โดนแดดยังไม่กัดมั้งปูทุ่งเอาออกมาจากตู้แล้วปูก็มารวมใส่หมดเลย ปูขี้เกียจขายต้นเรือเล็กๆน้อยๆปูรวมเลยแล้วปูก็ปลูกเป็นกอหมดอ่ะเรื่องหลังดูไก่ดูดิ
แล้วก็จะมีลูกไม้เยอะนะคะ
ไปถ่ายไก่เขาดูไป
ร้านนี้เขาก็จะมีปลูกลูกไม้อันนี้ไก่ค่ะ พวกไก่บรรดาไก่ทั้งหลายอยู่ในกระถางเดียวกันด้วยลูกไม้สีขาวค่ะ ลูกไม้ต้นนี้ก็สีแดงดูความสะพรั่งสิคะ ก้านเขียวเป็นลูกไม้ค่ะลูกไม้ผลิตใหม่ แต่แดงมากสวยจริงๆเลยนะคะ สองต้น นี่ก็ลูกไม้ค่ะแดงถึงก้านเลย ความสะพรั่งเขาไม่ได้เลี้ยงในตู้อบนะคะนี่
เต็มวัยเขาอะ
อืม
สวยหวาน มีมีต้นลูก มีต้นลูกแบ่ง
มีต้นลูกขายนะคะหยาดเพชร
ขันธกุมารใช่ กาบนานเนี่ย
อืม โอ้ยก้านแดง ต้นแดง ขันทกุมาร มีด่างขาว นิดนึง
แต่มันไล่โตที่กูจะขายก็ชุดนี้แหละ
นี่คือชายชน
อืม
ที่เอาไปลุ้นนะคะเขียวแบบนี้ค่ะ
เออกูบอกพี่อะเอาไปลุ้นอะแต่ว่าโอกาสแดงมันเยอะ
เขาบอกว่าไม่ผิดแม่หรอกโตขึ้นอีกหน่อยนึง
ไม่ผิดแน่หรอก
เขาก็จะแดงแบบนี้ค่ะ
เนี่ยมีอยู่แปดต้น
ต้นนี้แรกเลยก็เขียวปีเลยค่ะ
เนี่ย
มันต้นอื่นๆนะคะ
มีอยู่แปดต้น
เนี่ยค่ะชายชนทั้งกลุ่มนี้เลยค่ะ เขียวหมด ตรงนี้ก็เป็น เอ่อ มีทั้งทศกัณฐ์ มีหลายอย่างรวมกันนะคะ ต้นเล็กต้นใหญ่ ใบเล็กใบใหญ่ ก็จากต้นแม่เดียวกันทศกัณฐ์ใบใหญ่นั่นแหละค่ะ ต้นใหญ่ของเขา ต้นทศกัณฐ์ซ้ายมือก็คือต้นที่แยกหน่อออกมา กับ ชายชนนะคะ ที่รวมๆกันอยู่ อันนี้ก็นางวาลีใช่ไหมคะ แล้วก็มีกุมภกัน มีสุรเสนค่ะ ต้นนี้สุรเสน ตัวแรกป้าสุนึกว่าเป็นทศกัณฐ์ อันนี้เป็นลูกไม้ค่ะ แล้ว สุรเสน แล้วก็ต้นนี้คือถลกพระเกียรติค่ะ ชื่อดูแปลกๆนะคะ น่าจะเป็นบอนโบราณอยู่ ถลกพระเกียรติ มีต้นเล็กต้นใหญ่นะคะ ใครซื้อก็ถามที่ร้านเขาได้เลย ถลกพระเกียรติ บอนสีแปลกๆ ส่วนต้นนี้ทรัพย์เศรษฐีค่ะ ทรัพย์เศรษฐี
สวย
ใบจุดกระจายกระจายนะคะ คือทรัพย์เศรษฐี
นะที่หกสาคร
นี่ต้นอะไร
ต้นนี้องคุลิมานนะคะ
ชัดๆอ่ะ
อืม
ที่หกตะคอน
ต้นนี้คือวิหกสาครนะคะ
คนเก่านะ
เป็นบอนโบราณที่หายากแล้ว แต่ป้าสุมองเหมือนคล้ายบอนจีนเลยค่ะ คล้ายๆ เอ่อ บอนจีนที่เขาขายกันเลยค่ะ เขาบอกว่านี่คือวิหกสาคร ส่วนองคุลิมานเนี่ยร้านนี้เขาขายเยอะมากค่ะ มีต้นเบบีต้นละห้าร้อยบาทนะคะ เบบีของเขา ขายไม่แพง
อันนี้สุวรรณภูมิ
ต้นต่อไปนี่คือสุวรรณภูมินะคะ
สีจับดีแล้วนะ
ชื่อสุวรรณภูมิ
แต้มด้วยนะ
ด่างนิดหน่อยด้วยค่ะมีด่างมี
สุวรรณภูมิมีแต้ม
ด่างเขียวเลย
ป้ายด้วย
สวยอ่า
สวยจังเลยค่ะ
สุวรรณภูมิ
และต้นนี้คือนางวาลีมีลูก
นางวาลีขายใช่ไหมต้นเล็กอ่ะ
อืมมันแยกหน่อมาอยู่ต้นนึง
เล็กนะคะ มีต้นเล็กๆจำหน่ายนะคะ
อ่าจะได้บอกเขาว่าวาลีมีลูกเล็กนะเรียกหน่อ
อืมมีต้นลูกแยก
ต้นนี้คือง้าวกวนอูค่ะ แตกพุ่มดีจริงๆเลยนะคะ ง้าวกวนอูเนี่ย คุณศรีคชคง อันนี้คือปลาบู่ทองนะคะ ปลาบู่ทอง ออกลูกออกหลานได้ง่ายมากเลยค่ะ ปลาบู่ทองด่างด้วยนะคะเนี่ย อันนี้คืออะไรนะคะ รัตนสินใช่ไหมคะ
ถ้าบอลป้ายอะเธอชอบมีหมดอะเกือบหมดอะ
ส่วนต้นต่อไปนี่คือพรหมพิมานนะคะ สวยสะพรั่งจริงเลยค่ะ ขายต้นแม่นะคะ นี่คือต้นลูกเขาไม่ได้ขาย ขายแม่เอาไซส์เอาไปทำแม่พันธุ์นะคะ ส่วนต้นนี้คือ ลูกไม้แล้วก็หงเหิน นกกระทา สีขาว อันนี้คือมัคควาน
ดอนเจดีย์
เยอะเลยค่ะ มัคควานร้านนี้ห้าร้อยบาทค่ะ
นี่อันนี้ดอนเจดี ดอนเจดีก็บอลโบราณจ้ะ นี่ ดอนเจดี สวยไหม
ดอนเจดีย์ โอเค อันนี้ของขวัญใช่ไหม
ลูกไม้
อ๋อขาว
อืม อืมลูกไม้ อืมไม้อะไรของมัน เนี่ยรวยล้นฟ้าเนี่ยเนี่ยรวยล้นฟ้าเนี่ย
อืมอยู่บนฟ้า
ขายรวยล้นฟ้าเนี่ย
อืม
ขายหรือจริง
อันนี้หนุมานขัดสมาธิเนาะ มันไม่ใช่อมพาหรอก
ใช่อันนี้ค่ะสมาธิเนี่ยค่ะสมาธิ
อมพามันไม่ได้
หนุมานเข้าเฝ้า สวยๆ มีเยอะเลยค่ะ มีเบบีของเขาเยอะเลย อันนี้ไม่ทราบว่าเข้าเฝ้าหรือเป็นเอ่อหนุมานอมพพานะคะ ใบสีชมพูแบบนี้ป้าสุก็ว่าน่าจะเป็นเข้าเฝ้านะคะ อันเนี้ยค่ะ ที่เป็นที่น่าสงสัยว่าเป็นหนุมานขัดสมาธิ หรือหนุมานอมพพากันแน่ เบบีเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ
นี่เจ๊มาดู
ทั้งชายชนทั้ง ต้นอ่อน เนี่ยค่ะ ต้นเนี้ยก็คือเขาแยกออกมาแต่อยู่ในร่มก็จะเป็นสีนี้นะคะ แยกออกมาแล้วก็เขาก็จะสีแปลกๆอยู่ อยู่ในร่มนะคะนี้ ถ้าใครทราบลองบอกป้าสุทีนะคะ ว่าใช้ขัดสมาธิหรือเป็น เนี่ยค่ะ ต้นเดียวกัน ต้นนี้กลางแจ้งก็จะใบแดงแป๊ดแป๊ดแป๊ดแบบนี้ พออยู่ในร่มก็จะเขียวๆแบบนั้น ใครทราบก็ช่วยบอกป้าสุทีนะคะ ว่าตกลงขัดสมาธิหรืออมพระพา อันนี้มีลูกเยอะนะคะ ลูกเยอะมาก ฮาฟครึ่งๆเลยค่ะ พรหมพิมานหรือ เอ่อ อะไรดีคะ หรือมัคควานหรืออะไรดีนะคะ ก้านแดงๆแบบนี้ ขายห้าร้อยบาทค่ะ เบบีกัดสีแล้วเช่นกัน วันนี้ป้าสุ พอพอแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะที่ติดตามรับชม ใครอยากได้ก็ลองโทรติดต่อเขานะคะ สวัสดีค่ะ